เพลินออกให้เมียน้อย แล้วบัดที่นี่เมียหลวงอะจับได้นะก็เลยปล่อยรถยึดว่าซ่าน มันแม่นบ่ละอ้าว เจ้าคือหู้ดีแท้นะมีลูกค้าคอมเมนต์เข้ามาใน TikTok บอกว่า รถคันนี้เพื่อนออกให้เมียน้อย แล้วบัดที่นี่บัดเมียหลวงกันจับได้ เขาก็เลยปล่อยรถยึดว่าสั้น
อืม
เราก็หู้ดีแท้เนาะบัดนี้
ฮู้ดีเนาะ
เราอยู่บ้านข้างกันน่าจะบ้านข้างกันแม่นเนาะ
ก็เลยเว้าได้
อาจจะมีส่วนเราอาจจะอยู่บ้านข้างกัน
เออ
อันนี้เราไปเถียงไม่ได้
เออ
เขาอาจจะรู้จริงก็ได้ใช่ไหม
อืมแม่นครับ
เอาพี่น้องที่เห็นเช่นไรมานี่นำเสนอครับ X Series 4 ประตูครับ ตัวใหม่ครับ 2022 ออกใหม่ป้ายแดงอันนี้ประมาณ 700,000 800,000 900,000 แต่มื่อนี้เสียมขายเพียงแค่ 600,000 บาทครับ เป็นอย่างเราเคยบอกว่า ออกให้เสื้อเมียน้อย แล้วเมียหลวงจับได้ก็เลยปล่อยรถยึดเป็นอย่างครับ ไม่มันหน่อย
อืม
เลนแค่15,000โลเองครับ แลนแค่15,000โลเองเบิ่งที่ไหนเห็นป่ะไลเนอร์ยังไม่มีห้อยเจาะเลยโคตรไม่กิ๊บๆเลย นะออกรถ0 บาทครับ บัตรประชาชนใบเดียว ตั้งแต่เมื่อนี้ฮอดพฤษภาปีหน้าพุ่นเด้อพี่น้องหลังสงกรานต์พุ่นเลย พฤษภาหรือว่ามิถุนาเลย ผ่อนเพียงแค่ 8,000 บาท โอ้โห โคตรสุด ไอเสมรถซิ่งจัดให้อีกแล้ว
โคตรสุดโคตรสุด
และที่สำคัญขายแค่600,000แล้วแม็กใหม่ยางใหม่ด้วย วัยรุ่นจ๋าแล้วมาดูนี่มาดูนี่มาเบิ้งนี้มาเบิ้งนี้พี่น้อง โอ้แอร์ก็เย็นได้ปะเลขไมล์15,000โล โอ้โหรถรับประกันไม่มีการเฉี่ยวชนหรือตำพลิกคว่ำใดทั้งสิ้น เจ้าของเก่าน่าจะมีปัญหา อันนี้ปัญหาเรื่องอะไร อันนี้ไอเสียมบุรุอาจจะเป็นปัญหาที่ ไอ้ละว่าก็ได้ เมียหลวงจับได้ว่าออกรถให้เมียน้อย
อืม
ก็เลยปล่อยรถยึด อันนี้มีส่วน หรือว่าเราจะเจอแกจะเจอประสบการณ์จริง <laughs> เราเห็นหรือเปล่า
ประสบการณ์เราเอง
เจ้าประสบการณ์เจ้าหรือเปล่า
เลยมาคอมเมนต์ว่าผู้อื่น
เอาพอได้หัวด้วยครับพี่น้อง รถบ่มีการเฉี่ยวชนครับ นะ พอได้หัวไปนะ หัวนุ่งหัวน็อตเดิมหมดครับ นะจัดได้ทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางครับวินครับแคบขับหกล้อขับ10 ล้อครับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่เปลี่ยนเลยหาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามงป่ามงทุกอาชีพนี่ เอาป้ายจริงออกเอาป้ายปลอมใส่
ใช่ สุดยอด
<laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนป้ายเป็นจังหวัดสระแก้วให้นะจ๊ะ นะเดี๋ยวเปลี่ยนป้ายทุกคันนะรับประกันให้ครับบ่มีการเฉี่ยวชนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขซีตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเปลี่ยนสีแจ้งเป็นเล่มรับประกันโครงสร้างรถเดิมครับพี่น้องคิดเห็นเช่นไร หรือว่าอาจจะเป็นจริงอย่างพี่ชายเขาว่า หรือว่าพี่ชายแกจะเป็นประสบการณ์จริงของแก
อืม
ไอ้เสียมเจ้าก็จะเบ้าหลายเมประสบการณ์จริงของคอยนี่แหละหลังไม่หลังไม่ <laughs> อะไรอย่ามาเอามาเบิ่งเครื่อง เครื่องเดิมๆแผ่นเพจเดิมครับ ไม่มีการเฉี่ยวชนอย่างแน่นอน นะอ้าวออกรถ0 บาทครับนะฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนตั้งแต่เมื่อนี้ฮอดสงพฤษภาปีหน้าเลยผ่อน8,000หลังพฤษภาไปแล้วไปผ่อนราคาเต็มที่10,000วิธีการจองครับ แอดไลน์เข้ามาหน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งเพียงแค่บัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอเสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน พิมพ์คำว่า สุด สุด สุดไกเสมแล้วแชร์ไปคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ ว่าไงวัยรุ่นจ๋า